up man โอ้โห อ๋อ ข้าขอผลข้าขอผล โอ้ยทำไมขาเองเป็นกระดูก ข้าขอผลที่ข้าขอผลข้าขอผล โอเคทุกคน เอา โดนเธอเลยOh my gosh เอ๊ะเว้ผมซื้อไม่ได้หรอก มันต้องรอ ว้าว แล้วผมก็จะเอาผลออกมาจากกระเป๋า คือผลทรายนะครับผมพุ่งได้ โอเคผมหลอกเขานะครับ อันนี้คือผลทรายมั้ง อันนี้เขาทีโพสอีกแล้วนะ คนเนี้ย เนี่ย คนเนี้ย ผมจ้องจะเล่นคุณอยู่ ไม่น่ามึงจะเล่นกูเลย โอเค ผมนะครับจะกระโดดนะ ตึ๊บตึ๊บ แล้วผลหลุดมือเนี่ยเนาะ อยากรู้จังเลยว่าสภาพ โอ้โห ฉันต้องจะเก็บอย่าไปเผลอกดกินนะ เผลอกดกินเนี่ยมือโคตรกากเลย ตัวนี้นะครับ ถ้าคุณฆ่าได้คุณจะได้ค่าหัว โอ้ my god สบูม บ็อกยึดนิด ได้แล้ว ฉันได้ค่าหัว 625 ปุ๊บปุ๊บ เฮ้ย ลืมไปนี่เลย ลืมไปไอ้นี่เลย ไปดูก่อนว่ามันได้กล่องดำหรือว่ากล่องไอ้นี่นะครับ ผมกดปุ่มครบหมดแล้ว แล้วถ้าทุกคนกดปุ่มครบหมดแล้วนะ ผมจำไม่ได้แล้วไม่กี่ปุ่ม นี่มันจะมีบันไดตรงนี้ครับ คุณกดปุ่มครบแล้วนะครับ มันจะมีรู แล้วก็ลงไปเลย เอา ลงไม่ได้ เอากล่องสีฟ้าลงไปครับ เอา จะออกยังไงก็ได้ครับ แล้วแต่ผม เดินออกจะง่ายกว่าอีก ดีกว่าไปทำอะไรก็ไม่รู้ อยากโดนอ่ะ เอ้าตายอีกตัวนึง แล้วมันตายได้ไง กูงง เอาไม่ตายอีกแล้วเหรอวะเนี่ย อันแมนยังไม่ตาย ทำไมมันไม่ตายทุกคน อ่ะ ไป ก็อยากจะพูด เอามันเหตุผลกันอีกแล้วเหรอเนี่ย ไอ้นี่ยังไม่ไปอีกเหรอ สู้ สู้ เฮ้ยทำไมเองหน้าเป็นอย่างนั้นนะเพื่อน โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god นะครับ ทุกคนนะ ผมจะไปเกาะกลึงนะครับ นี่ เจอปุ่มอีกแล้ว ไม่ใช่ผลแมกมาเนี่ย ผมจะว่ายน้ำไปเกาะกลางเลือดลดไม่เดียวเอง เลือดลดทีละหนึ่ง เพราะว่าข้างหลังผมเป็นปลาฉลามยังไง นะโอ้โห เกิดมาก็เป็นอย่างนี้เลย เลเวล1อ่ะมันก็เป็นอย่างเงี้ย แล้วมันก็ว่ายน้ำได้แบบนี้ ว่าบินจะดีกว่าอีก เงี้ยเงี้ยเงี้ย เงี้ยเงี้ยเงียบปุ๊บ เจ็บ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 โอ้ยหัวติด ข้าไม่ปีนหรอกบันได ข้าจะบิน ยิบจิ้วเข้ามาแล้ว ไอ้นี่จะดีกว่าอีกปีน หัวติดอีกแล้ว มือ โอ้กล่องดำ ดูซิวิธีการฆ่ากล่องดำของผม โอ้โหความชำนาญแค่59เองแล้วดูผมเติมผล โอ้โห132เดี๋ยวคอยดู แป๊บ โอเคอันนี้คือ ปุ๊บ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  เดี๋ยวแม่งเสียค่าหัวอีก เอาแป๊บเดียวตายแล้วเลย ตกใจหมดก็คือว่าแป๊บเดียวตายแล้ว โคตรไว ทำไมมันไวจัง ลงศพครับ ใครวะ เฮ้ยแต่หน้าผมไม่ได้เป็นอย่างนี้และตัวผมไม่ได้เป็นสีขาวทรงผมผมไม่ได้เป็นอย่างนี้ทรงผมเป็นสีฟ้าผมชอบสีฟ้า โอเคดูซิมีผลอะไรขายมั่ง กูขอผลกิโลนะ กูก็มีในกระเป๋าก็ล้วงเอามากินได้นี่วะ หมดสต็อก ผลไฟผมใช้อยู่ครับ โอเคไปละซูเปอันเดบิละซูเปอันเดเบียซูเปอันเบเบีย อยากได้แม็กมา อยากได้แม็กมาอยากได้ผลผาอ่อนฮะ ได้ผลเพลง ผลช้างผลมอส ผลเสือ ไอ้คนนี้ ผมจะไปโลกสองแล้วผม เอ้า ตกกระจายหมดคิดว่าเกาะบักกี้อยู่นี่ ไปโลกสองกันวิว เออ เจาะเจียมเรอกับเจาะเจียมใน อะไรก็ไม่รู้ครับ ผมไปแล้วเกาะลิงฟิว ถ้าผมเวล105ผมก็ไปเกาะนู่นได้แล้วเกาะลอยฟ้า ใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้ กันโตเตรียมรื้อกันโตเตรียมรื้อ กันโตเตรียมรื้อ ปุ่มมันอยู่ตรงไหนวะจำไม่ได้ จำไม่ได้ จบแล้ว จบ นี่กำเจาะเจียมมารื้อเลยนะครับเอาแป๊บเดียว9 นาทีแล้ว นี่ นะครับอุ้ยสูตรของผมผมลืมสูตร คุณต้องปล่อย skill ทุกอย่างใส่ตัวมัน แล้วก็ไปยืนบนหัวมันครับไอ้ลุงโทนี่ ขอโทษนะครับลุง เหลือ16 วิ เดี๋ยวฉันจะไปอีเกาะนู้นเอ๊ะปิ๊บปิ๊บปิ๊บ อ้าวมึงเกิดกันเลยนะ โอ๊ะ กูเอ้ย ไม่เก่งอะไรหรอกบวมจัดเลย แม่งโคตรบวมเลยโอ้โหเอาไว้โดน เรือฟอนนันด้าดิ ไม่โดนนะโดนเลย เดี๋ยวดูค่าหัวผมนะ ค่าหัวผมอยู่ไหนวะ เอาผมอยู่ไหนนี่นี่นี่อันนี้ผม นี่นะครับผมนะครับ นี่ข้างล่างสุดเลย57 57 ลูกน้ำ051นะครับ ละ อ่ะไม่ตายเหรอทำไมเองไม่ตายวะ ทำไมเองไม่ตายเอ็นเล็บยุนเดียนดิน มันเหลือครับพี่น้อง เอาไม่โดนอีก เอา นี่ยิ่งกว่าเดิมอีก อ่ะ อ้าวมาโดนกันเหรอ ก็คิดว่าจะตายเว้ย นี่นะครับมันจะมีอีกจุดหนึ่งคือตรงนี้นะครับ เกาะลองกองนะครับมันจะมีอยู่2 จุดนะหนึ่ง แล้วก็ตรงนี้นะครับ2เกาะลิงมีกี่จุดก็ไม่รู้เยอะเลย เกาะลิง มีกี่อันวะ เฮ้ยเดี๋ยวบินหาก่อน เหลือพลังงานน้อย100พลังที่จำเป็น นะหาก่อนมันอยู่ตรงพื้นนี่แหละจำได้ รับเงิน เอา บักแล้ว ทำไมลิงมันโดนไฟแล้วมันไม่อีนี่วะ ใครใช้ผลสั่น ผลสั่นหมดแล้วเนี่ย ต้องปล่อย skill ทั้งหมดใส่มันใช่ไหม ตูมอย่างนี้ แล้วก็ขึ้นไปเหยียบลุงนะ แล้วลุงก็จะให้ผลพวกเรา ขอให้ได้ผลได้นะ อีก13นะ งำงำงำ